รู้จัก
ไอจีใครก็ได้ที่สั้นๆน่ะของกูยาวไอ้เหี้ย
my friend หก เอ เอส
อ่า
พี เอสเอ็น
อ่ะ search ด้วยวันหนึ่ง
พี เอสเอ็น
หก เอเอส พี เอส เอ็น
อืม
แค่นั้นแหละ
นั่นน่ะขึ้นละเจอละ
บัญชีปลอมอย่าไปรับเลย ระวังนะรับแล้วโดนรูดซับนะ
บาสรูปที่บาสถ่ายกับ เจ ดี อ่ะแม่งโคตรเหมือนไอ้นี่เลยชีวะไอ้ having a bad day อ่ะ
จริงเหรอวะ
จริงโคตรเหมือนชีวะเลย ขอเบอร์เธอได้ไหมขอเบอร์เธอได้ไหม ทุกคนอย่าลืมกินน้ำ
ฉันฉันรักเธอหมดไอศครีมและชา เธอรักฉันฉันรักเธอมัวซัวไอศครีมและชา เธอรักฉันฉันรักเธอมัวซัวไอศครีมและชา เธอรักฉันนะ ฉันรักเธอ เธอรักฉันฉันรักเธอหมดไอศครีมและชา เธอรักฉันฉันรักเธอมัวซัวไอศครีมและชา เธอรัก ไอศครีมและชา เธอรักฉันนะ ฉันรักเธอ เธอรักฉันฉันรักเธอหมดไอศครีมและ รักเธอ เธอรักฉันฉันรักเธอมัวซัวไอศครี และชา เธอ